นั้นเหมือนง้างแขนแล้วอะ
พูดดังๆ
เพื่อนนะ
ต้องดูเรื่องที่ถามก่อน
ไม่บอกละครละครโบ
เบาๆแหละ ขอละครโบ เยี่ยม
วันนี้มาอวยพร28 ปี
ใช่ครับผมวันนี้ก็มาร่วมอวยพรวันเกิด 28 ปีของทางวัตสันครับผมก็ จริงๆวัตสันก็อยู่กับเรามา 28 ปีนานมากเลยเนาะ อายุแบบ อายุวัตสันยังเยอะกว่าพี่ๆอีก
ถูกต้องพูดถูกต้องมาก
ใช่ไหม ก็คือน้องเขาอยู่คู่พวกเรามาคู่ประเทศไทยเรามาวันนี้ก็ครบรอบ 28 ปีแล้วครับผมก็ยังไงหลังจากนี้ก็ขอให้วัตสัน อยู่กับเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมคิดถึงความสวยความงามสุขภาพอะไรต่างๆอย่าลืมวัตสันนะครับผม
ซึ่งเราก็สายช้อปปิ้งในวัดสันอยู่แล้วเนาะ
ใช่มันเหมือนแบบเรา คิดอะไรไม่ออกแบบ วิตามินนี้ซื้อที่ไหนสบู่ยาสระผมนี้ที่ไหนเราคิดอะไรไม่ออกเราก็วัตสันมีแน่นอน
คุณจอยละคร
ละครโบค่ะ on air ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหญ่เป็นคนถามนำถามแล้วเหรอเดี๋ยวนี้เราเป็นรุ่นใหญ่นำถามแล้ว
ละครเข้าไป ละครโบเป็นยังไงคะ
ตลกมากเลยเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆคนที่ได้ดูโลกหมุนรอบเธอ ตลกมากนะจริงๆจริงๆแล้วอยากบอกงี้โลกหมุนรอบเธอเนี่ย มันแปลว่าอะไรมันทำไมโบถึงชื่อตะวัน เพราะว่าตะวันคือพระอาทิตย์โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ไง
อเล็กก็หมุนรอบ
รอบโบ <laughs> อะไร
ขอบคุณที่ชมค่ะ ชงได้อย่าง
เป็นไงคะลุคน้องโบพอแบบขาสั้นคอซอง
คือจริงๆเล็กอะก็เป็นคนเป็นนักแสดงที่จริงๆไม่ค่อยได้ดูละครเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ละครแฟนเราเนาะเราก็ตอนแรกมา เราก็นี่อย่าพึ่ง เราให้ทุกคนที่ดูรายการ ดูสัมภาษณ์ครั้งนี้อยู่ได้ไปติดตามละครไม่ว่าจะเป็นทั้งโบทั้งเจมส์ ทั้งไอซ์แล้วนี่มี คุณพี่เกรซด้วย นะครับผมคือ ถ้าเกิดได้ดูตอน2ตอนแรกตอนที่เขายังเป็นแบบเด็กกันอยู่อะ น่ารักมากคืออย่างที่บอกเลยไม่ค่อยได้ดูละครนะแต่ว่าเอ้ย3คนนี้เคมีดีมาก ทั้งเจมส์ไอซ์โบเนี่ย ชินมานะตะวันเนี่ย นี่ดูจริงดูจริง ดูจริงดูจริงคือน่ารักมากเรานั่งดูอ่ะเราก็แบบ น่ารักดูแล้วเราก็ยิ้มขำไปด้วยไงมันเล็กเชื่อว่าช่วงแรกอ่ะใครที่ดูละครเรื่องนี้นะกอบโกยความสุขในเรื่องนี้ไว้พอเล็กพอรู้มาว่าหลังจากเนี้ยมันไม่ได้มีความสุขอย่างเดียว มันจะเข้มข้นเข้มข้นขึ้น
มันทำให้นึกถึงสมัยแบบว่าม.ต้นอะไรอย่างเงี้ ไหมแบบคนละมุนถึงอะไรเงี้ย
มันทำให้หวนถึงสมัยเราม.ต้นไหมเหรอ มันนานอะนานไปอะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นว่าแบบ แบบสมัยที่แบบผู้ชายเราเป็นผู้ชายใช่ไหมสมัยที่ฮอร์โมนเราพุ่งพล่านใหม่ๆอะไรเงี้ยจะมีซีนเหล่านั้นอยู่ที่แบบ เรามองเราดูแล้วเรามองย้อนกลับไปว่าแบบเอ้ยผู้หญิงมีประจำเดือนครั้งแรกอะไรเงี้ยผู้ชายแบบ เฮ้อครั้งแรกอะไรเงี้ยตื่นเคารพธงชาติครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็เป็นทำให้เราย้อนมันไม่ได้มีแค่เรื่องพวกนี้นะ <laughs> คือมันมีเรื่องอื่นๆด้วยแต่ว่ามันก็ทำให้เราได้ย้อนมองย้อนไปถึงอดีตของเราซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงน่าจดจำอะไรอย่างงี้ครับผม
โปรโมทดีกว่าละครตัวเองค่ะ
ได้ดูจริงไงเราดูจริงดูจริงดูจริงเป็นกำลังใจให้ครับผม
อ่ะ ชอบฉากไหนที่สุดที่ออนไป
ที่ออนไปเหรอชอบฉากขนมข้าวโพด ที่โบไป ตะวันไป นึกว่าชินกับมานะซ่อนขนมไว้อะ แล้วก็ไปจับ เป้าสองคนแล้วก็นึกว่าซ่อนขนมข้าวโพดไว้ตลกมาก ตลกมาก
อันนี้คิดว่าในบทหรือว่าโบเติม
เติม เติมชัวร์ ดูเล็กเล็กคือเราพอรู้ประมาณนึงแล้วด้วยความเราเป็นนักแสดงเนาะเรารู้ว่าอันเนี้ย improvise ชัวร์ หลายๆซีน improvise แน่นอนแล้วแบบมันธรรมชาติไปหมดน่ารักมากครับผมลองอย่าลืมไปดูกัน
ได้ชื่นชมเขาต่อหน้าหรือว่าโทรไปบอกไหมว่าเฮ้ยเธอเล่นดีมาก
ก็คือตอนละครจบก็โทรหาบอกว่าดีมากนะตลกมากอะไรเงี้ยแบบชื่นชมแบบเรื่องนี้แบบ เป็นตัวเองเยอะเหมือนกันนะ <laughs>
ตะวันกับโบคือเหมือนคนเดียวกัน
ใช้คำว่าตะวันมีส่วน
คล้าย
คล้ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดยังไงเรียกว่าหลังจากนี้มันจะ เห็นอีกหลายๆมุมของละครเรื่องนี้ยังไงก็ลองติดตามดูต่อไปครับผมโลกหมุนรอบเธอครับเรื่องละครตัวเองปะเนี่ย
ยืนหนึ่งแฟนคลับยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแฟนคลับ number one มากค่ะ อ่ะทริปเกาะเต่าสมุย อะไรเยอะไปไหนเป็นไงบ้าง
สนุกดีครับมันเคยไปครั้งแรกแล้วก็ได้ไปนับดำน้ำครั้งแรก ก็สนุกดีแล้วก็ได้ถ่ายเป็น vlog มาด้วยก็รอติดตามในช่อง Alex T Official อาหารของ Alex ครับผม
เหมือนช่วงนี้ได้มีเวลาว่างไปไหนด้วยกันบ่อยก่อนหน้านี้ก็ปูซาน ใช่
ใช่ก็คือช่วงละครปิดไงละครปิดทั้งคู่ละครปิดไปแล้วทั้งคู่ครับผมก็เลยมีเวลา ว่างทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยเราช่วงนี้เราแบบ inspiration แบบเรื่องการท่องเที่ยวเรามาแบบเราทำทริปลาว on air ไปในช่อง YouTube ตัวเองแล้วมันคนดูค่อนข้างชอบเราก็เลยแบบ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราด้วยเราได้ไปเที่ยวเนาะ ได้แบบพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดโลกพร้อมๆเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เราก็เลยแบบมีทริปแบบอย่างเกาะเต่าก็ทำอีกเพราะว่ามันก็เป็นการไปเที่ยวครั้งแรกของเราเกาะเต่าครั้งแรกเร็วๆนี้ก็จะมีทริปต่างประเทศอีก
เป็นไอเดียใครคะก่อนเต่าคือใครชวนใครไป
พี่อ้อมพิยดาชวน
เขาเป็นสายดำน้ำอยู่แล้ว
ใช่เขาไปเขาชวนมาหลายรอบแล้วเย้
โมเมนต์หวานหวาน โมเมนต์หวานหวานยังไงคะ
ก็มีหวานทั่วๆไปแล้วก็ดูแลกันและกันครับผม
อย่างอันนี้จะได้เห็นในบล็อกไหมคะ
ไม่ได้เห็น
สีแดงอะค่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย
หวงเหรอ
ไม่ได้ถ่าย มันเป็น moment ไปถ่ายรูปเล่นกันเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิป เราก็มีรูปของเราเดี๋ยวรอดู
ของเรานี่ใส่ชุดพนาน้ำคอ
ใช่ ปีกระดุมคอ
ถามถึงช่วงนี้หน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บอยพี่บอยกับเจมส์ฟิตหุ่น
พี่เกดล่ะ
เมื่อไหร่
เจมส์แป๊บเดียว ไม่ตอนนี้เจ๊ไม่ได้ถาม
คือเล็กอ่ะ โอเคเล็กชื่นชมนะทั้งพี่บอยและเจมส์ชื่นชมมากคือหลายๆคนคนอื่นด้วยคือแบบมันต้องมีวินัยมาก ต้องมีแบบ ความตั้งใจมากความอดทนมาก ซึ่งเล็ก ไม่มี ใช่เรื่องกินมันเรื่องใหญ่อ่ะ ผมเป็นเพื่อนทุกคนผมเป็นเพื่อนพวกคุณ เรื่องกินมันเรื่องใหญ่ทำงานเหนื่อยแล้วเราก็ต้องกิน โอเค เราพอมีริ้วๆ ให้แบบ ใช่เราต้อง ตีกลุ่มคนละตลาด ตลาดชอบซิกแพคมันมีอยู่แล้วแหละ เราอยู่ตลาด เจ้าเนื้อ ตลาดเจ้าเนื้อ ใช่ ถ้าเกิดเราไปมีซิกแพคซ้ำมันซ้ำ คนมีซิกแพคมันเยอะแยะละลองคนหนุ่มหนับดีกว่าเรียกว่า
อย่าคาดหวังอะไรจากเรา
อย่าคาดหวังถ้าวันหนึ่งมันมีอ่ะแปลว่าแปลก
แสดงว่าไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะเล็ก
อะไรนะ
ไม่มีโอกาสได้เห็น
คือเล็กเองก็ออกกำลังกายหนักแต่เราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และเพื่อกิน เพราะเราทำรายการอาหารด้วยมันก็จะค่อนข้างยากสำหรับการที่เราจะมีซิกแพคแบบพี่บอยได้เนี่ยมันต้องควบคุมการกินหนักมากกินแป้งไม่ได้ซึ่ง ในแง่ งานของเล็กอ่ะ มันก็ยาก มันค่อนข้างยากมากเพราะฉะนั้นผมจะเป็นนักแสดงดาราที่ ไม่ต้อง perfect และกินไปด้วยกันครับผม
พี่เล็กพอใจกับหุ่นแบบนี้อยู่ไหมคะ
อะไรนะ
พอใจกับหุ่นนี้แล้ว
ไม่พอใจเล็กไม่เคย ย้อนแย้งว่า แต่คือเราก็อยากให้มันดีถามว่าเราอยากมีซิกแพคไหมเราก็อยากแต่ว่า มันคือเราทำดีสุดแล้วอะ เราก็ได้เท่านี้เราอาจจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงแต่ว่าเราไปถึงเบอร์เขาที่มันแบบปักปักปัก ด้วยหน้าที่การงานเรายังทำไม่ได้
เราใช้ AI ช่วยไหม AI ช่วย
ยุคนี้มี AI เพราะฉะนั้น อะไร perfect เกินไปเดี๋ยวเขานึกว่าใช้ AI
สวัสดีค่ะ